สวัสดีคนวันอังคารมาบอกดวง สัปดาห์ที่ 4 ของเดือนธันวาคม 2564 คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Tower ไพ่ตึกพัง หรือหอคอยถล่ม ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 16 ไม่ต้องตกใจนะคะเมื่อเจอหน้าไพ่ ความหมายทั่วไป บอกถึง การที่ต้องทบทวนจุดยืน ในการตัดสินใจค่ะ ว่าอะไรควรจะถูกทิ้ง อะไรที่ต้องทำลาย สิ่งที่เรายึดติดอยู่ ต้องถึงเวลาที่ต้องละทิ้ง เพื่อสร้างอนาคตสร้างสิ่งใหม่มาทดแทนค่ะ ไพ่นี้ยังบอกเหตุให้ระวัง ทั้งคำพูดและการกระทำการดำเนินชีวิตตลอดสัปดาห์นี้ ให้ใช้สติและความระมัดระวัง อย่าประมาทนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ เอาเรื่องของสุขภาพ ตลอดสัปดาห์ให้ระวังอย่าประมาท โดยเฉพาะอารมณ์โกรธแบบรุนแรง อาจเกิดการทะเลาะวิวาท ทำร้ายกัน และระวังอุบัติเหตุเล็กๆไปหาใหญ่ ขอให้คุณมีสติควบคุมอารมณ์ในช่วงเวลาอันสั้นนี้ แล้วคุณก็จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ การงานคนวันอังคารโดยภาพรวมจะให้ผลดีด้านงานที่ปลูกสร้างบ้านต่อเติมอาคาร หรืองานรับจ้างหรือถอน งานรับตกแต่งภายนอกภายใน งานหน่วยกู้ชีพ งานประกันชีวิต งานของหมอพยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตอย่างนี้นะคะ นอกนั้นก็อยู่ในช่วง ปิดเพื่อปรับปรุง หรือการทำสิ่งใหม่ขึ้นมาทดแทนสิ่งเก่า การเตรียมงานใหม่ มีอะไรใหม่มาแทนงานเก่าที่จบไปแล้วนะคะ ส่วนการเงินคนวันอังคารตลอดสัปดาห์ตามหน้าไพ่คุณจะมีเสียเงินมากกว่ารับมาค่ะ เช่นเสียเงินเพื่อการลงทุน เสียเงินซ่อมแซมสิ่งของ อาจหายหรือชำรุด และบางคนก็ถึงกำหนดจ่ายหนี้สิน แต่คุณก็ยังคงมีจ่ายนะคะ ส่วนความรักคนวันอังคาร คนโสดคนม่าย ถ้าคบหรือคุยใครอยู่ คุณมีโอกาสมากๆที่จะเลิกรากัน เพราะคำพูดที่ไม่ดี อารมณ์ร้ายๆใส่กันนะคะ หรือมีอุปสรรคขัดขวางไปต่อไม่ได้แล้วความรัก ส่วนคนมีคู่ครองเรือนอาจห่างไกลกันชั่วคราว ถ้าอยู่ด้วยกันอาจมีเหตุทะเลาะกันช่วงนี้ หรือมีความอึดอัด เครียดอย่างนี้นะคะ การห่างกันจะช่วยให้หลีกเลี่ยงปัญหาค่ะ ในเมื่อเราสู้มาจนถึงสิ้นปีแล้ว ก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะ ขอบคุณตัวเองที่คุณเป็นคนเก่ง คุณผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้ ขอบคุณอุปสรรคและปัญหาที่ทำให้คุณเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ขอให้สู้ต่อไปค่ะ อย่ายอมแพ้นะคะ แม่หมอเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับนักสู้ทุกคนค่ะ แล้วปีหน้าแม่หมอก็จะมาบอกดวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อย่าลืมติดตามช่องเจริญรัตน์ดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ